ต่อไปวรรคที่สิบแปดนะครับ ลาทีทีลาทีทีลาซอน นะครับอ่าตัวลาก็ใช้นิ้วกลางนะครับ ทีใช้นิ้วนางนะครับ ต่อไปทีลาทีดีดลงขึ้นลงนะครับ ตามด้วยทีลาซอนนะครับดีดลงขึ้นลงเหมือนกันนะครับ นะครับทีลาซอน กอตัวซอนนะครับตัวสุดท้าย เล่นต่อเนื่องกันใหม่ ลาทีทีลาทีทีลาซอน ต่อไปวรรคที่สิบเก้าครับ ลาซอนทีลาซอนมีเรมี นะครับอ่าตัวลานะครับก็ ใช้นิ้วนางนะครับ นะครับลาดีดขึ้นนะครับซอนดีดลง ทีก็ใช้นิ้วนางไปนะครับ ต่อไปซอนมีเลก็นิ้วนางขึ้นไปนะครับ เล่นต่อเนื่องกันใหม่ ลาซอนทีลาซอนมีเรมี ต่อไปวรรคที่ยี่สิบครับ ลาทีทีลาทีเรทีลาซอน นะครับอ่าตรงนี้นะครับตัวลาก็ใช้นิ้วชี้นะครับ ทีใช้นิ้วกลางนะครับ ต่อไปทีลาทีดีดลงขึ้นลงนะครับ ต่อไปอ่าเลทีลาซอนนะครับเลใช้นิ้วนางนะครับ ทีใช้นิ้วกลาง ลาดีดขึ้นนะครับใช้นิ้วชี้ ซอนนะครับ อ่าเล่นต่อกันใหม่นะครับ ลาทีทีลาทีเลทีลาซอน อ่าอย่าลืมกอตัวสุดท้ายนะครับผมต่อไปวรรคที่ยี่สิบเอ็ดครับ ลาซอนลาทีซอนลาทีลาซอนโดโดเรมี นะครับ ตรงนี้นะครับวิธีฝึกเราอาจจะฝึกแค่ ทีละสองตัวก่อนนะครับลาซอนนะครับดีดขึ้นนะครับลาใช้นิ้วกลาง นะครับสองตัวได้แล้วนะครับก็ลองเป็นสี่ตัวนะครับ ลาซอนลาทีนะครับ ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ทีนี้ก็เพิ่มเป็นหกตัวนะครับ ลาซอนลาทีซอนลานะครับ อ่านะครับทีนี้เพิ่มเป็นลาซอนลาทีซอนลาทีลาซอนโดอ่ะลองเพิ่ม อีกสี่ตัวเข้ามานะครับ นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย โดเรมีนะครับโดเรมีก็ดีดลงขึ้นลงนะครับ ตัวเรใช้นิ้วนางนะครับตัวมีอย่าลืมก่อนนะครับ โน้ตตัวเอียงนะครับ ลองเล่นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลาซอนลาทีซอนลาทีลาซอนโดโดเรมี ต่อไปวรรคที่ยี่สิบสองครับ มีซอนซอนลาซอนซอนมีเล นะครับมีซอนก็ดีดลงนะครับ ซอนนิ้วชี้นะครับต่อไปซอนและซอนนะครับซอนใช้นิ้วชี้ ลาใช้นิ้วนางนะครับสองนิ้ว ซอนและซอนเล่นแบบนี้ต่อเนื่องกันนะครับซอนและซอนนะครับให้ต่อกันต่อไปซอนมีเลก็ดีดลงขึ้นลงครับซอนมีเล เล่นต่อเนื่องกันใหม่นะครับ มีซอนซอนและซอนซอนมีเลนะครับ ต่อไปวรรคที่ยี่สิบสามครับ โดเรลาโดโดเรมีซอนมีเรโด อ่าตรงนี้นะครับโดเรนะครับก็ดีด ขึ้นลงนะครับขึ้นลงตามด้วยลาโดก็ลงลงนะครับขึ้นลงลงลงอาจจะฝึกแค่สองช่องนี้ก่อนได้นะครับผมโดเรลาโดนะครับทีนี้อ่ะสองช่องต่อไปลองฝึกแค่สามตัวนี้ก่อนนะครับโดเรมีนะครับ ดีดลงขึ้นลงนะครับโดเรมีทีนี้อ่ะลองเพิ่มมาสองตัวนะครับโดเรมีซอนมีนะครับ ลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับ นะครับอ่ะต่อไปอ่ะมีตบโดนะครับมีเลขีดทับนะครับคือไม่ดีดนะครับมีตบ โดนะครับมีตบโดสามตัวนะครับฝึกสามตัวแบบนี้ให้ได้ก่อนนะครับมีตบโด เล่นต่อเนื่องกันใหม่นะครับโดเรมีซอนมีตบโดนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับโดเรมีซอนมีตบโด นะครับพอได้แบบนี้แล้วนะครับก็ลองเล่นต่อเนื่องกันดูนะครับโดเรลาโดโดเรมีซอนมีตบโด ต่อไปครับวรรคที่ยี่สิบสี่ครับลาโด โดเรมีนะครับ ลาโดนะครับก็ก่อนนะครับลาโดตามด้วยโดเรมีดีดลงขึ้นลงนะครับลาโด โดเรมีนะครับ ตัวมีตัวนี้ธรรมดานะครับผมไม่ต้องก่อ อ่าต่อไปวรรคที่ยี่สิบห้าครับ มีซอนลาลาซอนมีลามีซอนเรโดเร อ่าดีดลงขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงลงลง นะครับ อ่าวิธีการฝึกนะครับเราฝึกแค่สามตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับมีซอนลานะครับดีดลงขึ้นลงนะครับมีซอนลานะครับ อ่าต่อไป ลาซอนมีสามตัวนี้เหมือนเดิมนะครับดีดลงขึ้นลงลาซอนมีนะครับลงขึ้นลงทีนี้เพิ่มเป็นห้าตัวนะครับ ลาซอนมีลามีนะครับลาซอนมีลามีทีนี้เพิ่มเป็นลาซอนมีลามีซอนเลนะครับ นะครับลาซอนมีลามีซอนเลแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยปิดท้ายด้วยโดเรสองตัวนะครับ แบบนี้นะครับลาซอนมีลามีซอนเรโดเรนะครับ อ่านะครับ อ่าลองเล่นเต็มวรรคนะครับมีซอนลาลาซอนมีลามีซอนเรโดเร ต่อไปวรรคที่ยี่สิบหกครับ ลาเลลาทีนะครับ ตรงอ่าตัว เรนะครับก็ใช้นิ้วนางครับลาเล ต่อไปลาที ตัวทีนะครับก็ใช้นิ้วชี้นะครับลาที เล่นต่อเนื่องกันใหม่ครับลาเล ลาทีไปอ่ะทีลาซอนลาทีเรโดทีลานะครับ นะครับทีก็ใช้นิ้วชี้นะครับทีลาซ้ายปล่อยนะครับ ซอนใช้นิ้วกลางนะครับเล่นต่อเนื่องกันทีลาซอนตามด้วยลาทีเลโดทีลานิ้วเรียงกันเลยครับลาทีตามด้วยเลโดทีลานางกลางชี้นะครับนิ้วเรียงกันเลยนะครับต่อไปวรรคที่ยี่สิบแปดก็เหมือนกันนะครับลาเล ลาทีนะครับ ต่อไปจะมีอ่าเพิ่มลูกเล่นเข้ามานะครับทีลาซอนลาทีเลโดเรโดทีลานะครับ ทีละซอนเหมือนเดิมนะครับทีละซอนลาทีเลโดเรโดทีลา อ่ะมีเพิ่มเข้ามานะครับ ทีละซอนลาทีเลโดเรโดทีลานะครับไอ้ตรงที่ละซอนลาทีนี้นะครับสองช่องแรกนี้เราได้แล้วนะครับมาดูตรงใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ เลโดเรโดทีลานะครับวิธีฝึกอาจจะฝึก สามตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับโดเรโดนะครับดีดลงขึ้นลงโดเรโดต่อไปลองเป็นห้าตัวนะครับโดเรโดเรโดทีลา นะครับลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นกรอนะครับ ทีนี้ก็เพิ่มเลมาข้างหน้านะครับเลโดเรโดทีลานะครับ อ่านะครับผมอ่าทีนี้ลองเล่นเต็มวรรคดูนะครับผม ทีละซอนลาทีเลโดเรโดทีลานะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับเราจะเห็นเครื่องหมายวงเล็บนะครับวงเล็บ ตรงนี้นะครับก็จะให้ไปเล่นซ้ำนะครับตรงที่วงเล็บเปิดสีขาวตรงนี้นะครับวรรคที่สิบแปดนะครับที่เราเล่นผ่านมานะครับก็คือกลับไปซ้ำนะครับลายเต้ยพม่าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ มาจบตรงนี้นะครับพอตรงนี้นะครับจะเล่นช้าลงนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูอ่ะ วรรคที่สามสิบนะครับผม ทีละซอนนะครับก็ใช้นิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้นะครับดีดลงขึ้นลง นะครับทีละซอนต่อไปลาก็ใช้นิ้วกลางครับทีละซอนลาต่อไปนะครับตัวทีนะครับ ทีเรมีเรโดนะครับอาจจะลองฝึกแค่ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับทีเรมีเรโดห้าตัวนี้เล่นต่อเนื่องกันนะครับ ทีเรมีเรโดนะครับทีตัวแรกนะครับใช้นิ้วชี้ทีเรใช้นิ้วกลางนะครับ มีใช้นิ้วนางนะครับ แล้วก็เรโดใช้นิ้วชี้ลงนะครับทีเรมีเรโด นะครับ ช้าๆนะครับทีเรมีเรโดทีนี้ตามด้วยตัวทีนะครับช่องต่อไปที ก็ตรงนี้นะครับนิ้วชี้นะครับ แล้วก็ควบซอนลา ก็จบนะครับ อ่า ท่อนนี้นะครับจะเล่นช้าๆลงนะครับ ช้าลงตามจังหวะกลองนะครับ อ่านะครับผม